สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสื่อ Season Bucket List ตัวนี้นะคะจะเป็นการนำกิจกรรมต่างๆ มาติดตามฤดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปดาวน์โหลดงานที่เพจห้องสื่อครูหญิงหญิงนะคะ ในกลุ่ม วี ไอ พี ค่ะ เราจะตัดภาพให้คุณครูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปริ้นก็คือใช้กระดาษการ์ดขาว หนึ่งร้อยแปดสิบ แกรมขึ้นไป ส่วนตัวอย่างตัวนี้นะคะ ใช้เป็นกระดาษการ์ดขาว สองร้อยสิบ แกรม จากนั้นนำมาเคลือบร้อนค่ะ เคลือบร้อนทุกแผ่นเลย ก่อนที่จะเคลือบร้อนตัดขอบสีขาวตรงฝั่งที่เราจะนำมาต่อกันออกทั้งสองแผ่นก่อนนะคะ ถึงจะนำมาเคลือบ พอเคลือบเสร็จแล้วเราก็ติดเทปกาวสองหน้าแบบบางค่ะ ติดลงทั้งสี่ด้านนะคะ ให้มันชิดขอบ เพื่อที่เราจะนำมาต่อกันลงบนฟิวเจอร์บอร์ด ตัวฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ตัวนี้ต่อออกมาแล้วจะได้ขนาด เอ สาม คุณครูจะสะดวกใช้เป็น ฟิวเจอร์บอร์ดขนาด เอ สาม ไปเลย หรือขนาดใหญ่กว่าก็ได้ แล้วค่อยนำมาตัดออกนะคะ ส่วนตัวการ์ตูนที่เรานำมาติดเราก็ใช้กระดาษการ์ดขาว สองร้อยสิบ แกรมเหมือนกันในการปริ้นแล้วก็เคลือบร้อนนะคะ ตัดแล้วก็นำมาเคลือบร้อน แล้วติดตีนตุ๊กแก ตัวตีนตุ๊กแกนะคะ เราใช้เป็นตีนตุ๊กแกขนาด สอง เซนติเมตรค่ะ หนึ่งภาพ หนึ่งฤดูจะมีอยู่ สี่ กิจกรรม ทั้งหมดมี ห้า ฤดูก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ กิจกรรมนะคะ สื่อตัวนี้จะมาพร้อมกับวิธีการใช้งานค่ะ เด็กๆสามารถแกะภาพออกแล้วก็นำไปติดใหม่ได้นะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆใช้ในห้องเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้มากขึ้นในเรื่องฤดูกาลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้สื่อแบบนี้เลย น่ารักมาก คุณครูสามารถนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ